ถึงผู้เขียนจะบอกว่ามังงะเรื่องนี้เป็นแนววายแต่รู้หรือเปล่าคะว่าฮิคารุเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง ซึ่งแฟนในที่นี้นะคะ ต้องบอกว่าเกิดจากความไม่รู้ของฮิคารุเองนะ ไม่ใช่การคบกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกชอบฝ่ายหญิงแต่อย่างใด ซึ่งมันปรากฏในตอนพิเศษของมังงะเล่มสองฮิคารุนะคะได้บอกกับโยชิกิว่าวันก่อนนะคะมีผู้หญิงจากห้องดีเนี่ยมาบอกชอบเขาด้วย พอโยชิกิได้ยินแบบนั้นนะคะ ก็เลยถามกลับไปว่า แล้วตอบกลับเธอไปว่ายังไงฮิคารุก็เกาหัวนะคะ แล้วก็บอกว่าก็ไม่เชิงตอบ แต่คือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาขอฮิคารุนะคะคบเป็นนัยๆไปแล้วแหละ ซึ่งฮิคารุเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วย เพราะว่าทำไมคะ เพราะว่ามัวแต่งงค่ะ โยชิกินะคะก็เลยบอกว่าให้ฮิคารุนะคะไปขอโทษผู้หญิงคนนั้นจะดีกว่า วันต่อมานะคะฮิคารุเนี่ยก็เลยบอกผู้หญิงคนนั้นไปตามตรงว่าคงคบกับเธอไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาเองนะคะเป็นพวกประเภทที่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องแบบนี้ ซึ่งถ้าใครอยากอ่านตอนพิเศษตอนนี้นะคะแบบเต็มๆ ก็สามารถไปลองอ่านแบบอีบุ๊กนะคะล่วงหน้าก่อนที่อนิเมะจะฉายถึงได้ที่แอป bookwalker เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจัดโปรลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ค่ะ ลดโหดมากสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ถ้ากรอกโค้ด เค เอ็ม แปด ศูนย์ เอช ไอ ก็ลดทันทีนะคะ มังงะหน้าร้อนที่ฮิคารุจากไป จากราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ลดเหลือเพียงแค่ สามสิบ บาทเว้ย แล้วถ้าเกิดติดใจนะคะ อยากอ่านต่อเล่ม สองถึงห้า เนี่ยเขาก็ลดเพิ่มอยู่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ เพียงกรอกโค้ด เค เอ็ม สาม ศูนย์ เอช ไอ นะคะ ก็จะลดไปเลยคือคุ้มแบบคุ้มจัดๆอะโดยโค้ดนะคะสามารถใช้เป็นส่วนลดได้เพียงโค้ดละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ โปรจัดยาวๆตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอนิเมะก็มาแล้วนะคะ ใครอยากตุนมังงะล่วงหน้าบอกเลยว่าต้องจัดเท่านั้นค่ะ